แล้วก็เวลาเติมน้ำยานะ ให้คว่ำถังลงแบบนี้นะฮะ แล้วเปิดที่ สายไฮนะ เกไฮเปิดเข้าไป ครับ
One, two, three, come on! Come on, come on.
สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอีกแล้วนะกับงานซ่อมแอร์นะคันนี้ แอร์รั่วนะครับ d-max ปี ศูนย์ห้านะฮะมาด้วยการ แอร์ไม่เย็นนะเราตรวจเช็คดูก็คือคอยล์เย็นรั่วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปดูว่าเราซ่อมยังไงนะครับ หลังจากที่เราเลือกมาแล้วนะฮะอัดเช็ครั่วแล้วเจอที่รั่วก็คือคอยล์เย็นนะ สำหรับท่อร้อนต่างๆในรถคันนี้เราก็จัดเปลี่ยนโอลิงให้ใหม่หมดนะอันนี้เป็น สายกลางนะก็เปลี่ยนโอลิงให้ใหม่ หรือเอามาเปลี่ยน ใหม่ทั้งชุดเลยนะ โอลิงต่างๆที่เป็นข้อต่อนะครับ เราจะรื้อเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ ทุกเส้นเลยทุกจุดนะ กับงานซ่อมแอร์นะครับ d-max คันนี้นะฮะ อ่าอันนี้นะครับเป็นคอยล์เย็นตัวเก่าเนาะ จะเห็นว่าจะมีคราบน้ำมันนะรั่วตรงนี้ฮะ เนี่ยเป็นรอยรั่ว อยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย นี่เป็น คอยล์เย็นตัวใหม่นะครับ คอยล์เย็นตัวใหม่ที่เราสั่งมานะฮะ ก็วาล์วก็ยังใช้ได้อยู่ก็ใช้ตัวเดิมนะก็ประหยัดตังไปนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แล้วเราก็จะประกอบเข้าไปใน รถยนต์แล้วนะครับ อ่า แล้วก็จะใส่ตู้แอร์กลับเข้าไปนะแล้วก็ ทำการอัดลมเช็ครั่วแวคกัมเติมยาแอร์นะครับ ครับวันนี้เราอัดไว้ที่สามร้อยนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบเข้าไปนะเราก็เช็ครั่ว ตามจุดต่างๆนะครับ โดยใช้น้ำแฟบนะ ที่เป็นฟองยี่ห้ออะไรก็ได้ที่ มีฟองก็เยอะนะ เช็คดู มีรอยรั่วไหมนะ ตามจุดต่างๆก็เช็คไปนะครับ ถ้ามันไม่มีรอยรั่วแล้วนะครับ เราก็ จะประกอบ แล้วก็แบ็กเติมยา เฮ้ยซื้อไปเลย อ๋อแล้วอัดทิ้งไว้ก็ไม่มีรอยรั่วอะไรแล้วนะครับ ไม่มีรอยรั่วแล้ว เราก็จะแวคคัมเติมยาเลยนะครับ ฮะ ก่อนที่เราจะเติมยานะฮะ เราก็เติมมันคอมลงไปด้วยนะคันนี้เราเปลี่ยนตู้แอร์นะก็เติมน้ำมันคอมไปที่สามสิบซีซีนะครับ แล้วก็เวลาเติมน้ำยานะ ให้คว่ำถังลงแบบนี้นะฮะ แล้วเปิดที่ สายไฮนะ เกไฮเปิดเข้าไป ครับ เปิด ทิ้งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เปิดทิ้งเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อ พอประมาณนะฮะ ส่วนมากก็อยู่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบนะ ก็จะพอแล้วอ่ะพอก่อนแล้วเราก็ ปิดเกนะได้ประมาณเก้าสิบแล้วก็ปิดปิดเกน้ำยาครับวัด แล้วก็ยกถังขึ้นนะครับ นะ อันนี้คือให้น้ำยามันเข้าได้เต็มที่เลยนะเข้าไปในระบบแอร์นะครับวิธีเติมน้ำยาแบบง่ายๆนะ เราประกอบเสร็จแล้วเราก็จะสตาร์ทเครื่องนะครับ ทดสอบแอร์อีกทีหนึ่งครับผม อ่าต่อไปเราก็ให้ทีมงานสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ครับ อ่า นะครับ โอ้คันนี้อาการเสียงเครื่องเขย่านะ แล้วก็ จุดสังเกตเห็นก็คือว่า สายพาน สายพานหย่อนนะคันนี้นะเดี๋ยวเราจะทำการ ตั้งสายพานให้ใหม่ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องตั้งสายพานก่อนครับเพราะคอมเดินไม่เต็มที่นะครับ อ่าพอคอมมันเดินไม่เต็มที่เข็มมันจะเขย่าเขย่าอย่างนี้เห็นไหมครับ ไม่นิ่งนะ เออสายพานหย่อนนะครับ เดี๋ยวเราตั้งสายพานก่อนครับ วิธีตั้งสายพานแอร์ก็คลายตรงรอกสายพานก่อนนะ พอหลวมๆนะครับ แล้วใช้ บล็อกนะ เบอร์สิบสอง ขันตั้งสายพานนะ ขันไปทางเข็มนาฬิกานะทางเดียวกับเข็มนาฬิกา แล้วใช้มือกดดูนะ ใช้มือกดดูตึงพอประมาณนะเรารู้สึกว่ามันตึงพอประมาณอย่าให้ตึงเกินนะแล้วลูกปืนจะแตกไวนะลูกปืนลอกแอร์ตัวเนี้ย ครับพอแล้วครับผม พอแล้วเราก็ล็อกให้แน่นนะแค่นี้นะ วิธีตั้ง สายพานแอร์นะครับ ง่ายๆนะทำเองได้นะครับ ตั้งเสร็จแล้วเราก็สตาร์ทเครื่องครับ วัดน้ำยากันอีกทีนะ นะ สังเกตนะ สายพานไม่ดิ้นแล้วนะครับ สายพานไม่ดิ้นแล้วนะครับ แรงดัน high side ก็ ปกตินะสาย low อยู่ที่ สามสิบกว่าถึงสี่สิบนะนี่ท่อแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ เวลาเติมยาแอร์ไม่ยากเลยนะ ไม่ยากเลยนะครับ อันนี้น้ำยาแอร์เราก็น่าจะเต็มแล้วครับเติมแค่นี้เองนะเต็มแล้วครับ ไม่ยากนะครับวิธีเติมยาแอร์นะครับ อย่างนี้เคล็ดไม่ลับนะบอกได้ครับ เราเปิดน้ำยาแอร์ที่ค้างอยู่ดูดเข้าไปให้หมดเต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้มี dryer นะ dryer ก็จะเป็นตัวกรองสกปรกของเรานะ สังเกตว่าจะมี กระจกใสๆอยู่นะ มองเข้าไปเห็นกระจกใสๆอยู่นะครับ ไม่มี ไม่มีน้ำยาวิ่งไม่มีน้ำมันคอมวิ่งนะอันนี้ก็ถือว่าเต็มแล้วนะสังเกตได้อีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนรถรุ่นใหม่ๆก็ต้องใช้วิธีนี้นะฮะเวลาเติมน้ำยานะ ห้ามนำลาอ่านำน้ำนะนำน้ำมาราดตรงแผงแอร์นะเวลาเติมน้ำยานะครับ เราก็จะรู้ นะเห็นไหมฮะตอนนี้แอร์ตัดไปแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ครับท่านใดที่ชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามหรือกดกระดิ่งทางช่อง YouTube ของเรานะ อู่แง้เจริญการช่างนะฮะ จัดจบงบไม่บานปลายครับที่อู่แง้เจริญการช่างครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
Sorry ass D J.